สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะชิล่าจะมาสอนวิธีการ copy แล้วก็ rotate เหมือนกัน แล้วก็เป็นการ หมุนโดยการแบ่งช่องเท่ากันได้ด้วยนะคะ โดยใช้คำสั่ง rotate ของ sketchup นะคะ อันนี้ก็จะ <coughs> น่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะ เพราะว่าเวลาที่เราทำวงกลมแล้วเราแบ่งเส้นมันแบ่งยากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกวิธีการหนึ่งที่จะช่วย support เวลาของเพื่อนๆได้นะคะ ตอนแรกเนี่ยเราจะมีวงกลมอยู่หนึ่งวงเนาะ แล้วเราก็จะมีเส้น reference แน่นอนเราต้องมีแกนใช่ไหมก็คือเป็นเส้นนี้ ตอนนี้เราต้องการที่จะทำให้เส้นตัวนี้มันหมุนมา 90 นะ คือจริงๆอ่ะมันเหมือนกับตัว rotate ใน autocad เลย เพียงแค่ว่ามันก็คนละคำสั่งนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยวิธีการแรกเลยให้เราคลิกที่เส้นที่เราจะหมุนนะคะ กดตัว Q ซึ่งตัว Q เนี่ยมันก็คือคำสั่งที่มาจากตัว rotate นั่นเองนะคะ เสร็จปั๊บ คลิกที่จุดหมุนของมันนะคะหนึ่งครั้งนะคะ เสร็จปั๊บกด Ctrl จะเห็นว่ามันจะมีตัวบวกขึ้นมาด้านข้างขวาด้านล่างนะคะ ตรงนี้นั่นเองนะเสร็จปั๊บให้เรามาคลิกที่ตัวปลายของตัวเส้นที่เราต้องการจะ rotate คลิกหนึ่งครั้งนะคะ จะเห็นว่าตอนนี้เราสามารถหมุนมันได้อิสระแล้ว ทีนี้เราต้องการให้มันอยู่ในองศาที่ 90 นะ เราก็พิมพ์ 90 enter เลย นะคะเสร็จปั๊บเราก็จะได้เส้นแบ่งที่ 90 ของวงกลมตัวนี้ละ สมมุติเราต้องการ 45 เรามาเริ่มอีกรอบหนึ่งนะ คลิกที่เส้น Q Control คลิกที่เส้น คลิกที่ปลาย พิมพ์ตัวเลข 45 นะ อันนี้ก็สามารถจริงๆ มันสามารถที่จะคลิกตัว Q แล้วก็คลิกเส้นก่อนแล้วกด Ctrl หรือกด Ctrl ก่อนก็ได้นะ อันนี้เพื่อนๆลองเล่นดูได้เลยนะคะ ตอนนี้เราก็จะได้เส้นแบ่ง 45 กับ 90 มาแล้วนะคะ ซึ่งเราสามารถใช้วิธีนี้วนรอบตัวมันได้เลย ทีนี้มันมีอีกอย่างหนึ่งนะ สมมุติว่า <coughs> เราต้องการที่จะ เราแบ่งเส้นตัว 90 ตัวนี้มาแล้ว เราต้องการที่จะแบ่งในช่องนี้ให้มันได้ 10 ช่องเท่ากัน เหมือนคล้ายๆคำสั่ง divide ของ autocad หรือว่าการแบ่งเส้นใน sketchup นะคะ อย่างแรกเลยนะ ไม่ยากก็คือคลิกที่เส้น กด Q คลิกที่จุดหมุนนะ กด Control กดที่ตัวปลายของเขานะคะ <coughs> แล้วเราก็ลากเส้นมาที่จุดหมุนสุดท้ายที่เราต้องการจะหมุนแบบนี้นะคะ เสร็จปั๊บ คลิกหนึ่งครั้งเพื่อปล่อย พิมพ์ slash นะคะ แล้วก็กดจำนวนที่เราต้องการแบ่งช่อง สมมุติเราต้องการ 10 ก็พิมพ์ 10 enter นะเดี๋ยวเรามานับช่องดู 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็จะได้ช่องที่แบ่งเท่ากัน 10 ช่อง 10 ช่องแล้วนะคะ ถ้าเราต้องการจะทำมันซ้ำไปเรื่อยๆนะ เราก็คลิกที่เส้นตัวนี้นะคะ ปั๊บ แล้วก็เอาลงมา 90 enter นะคะ เสร็จปั๊บถ้าเราต้องการจะทำนะ จริงๆมันทำต่อได้เลยนะ ปึ๊บ แล้วก็ เราต้องมาปล่อยตรงนี้ก่อน แล้วก็กด slash นะ สมมติได้ 20 enter อันนี้เราก็จะได้เส้นแบ่งที่ 20 เท่ากันแล้วนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ว่าจะมีเทคนิคอะไรใหม่ๆนะคะสำหรับวันนี้เจอกัน บ๊ายบาย